ต้องบอกว่าการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงสำหรับทุกคนเสมอนะครับ แต่เมื่อ Rachel Lim ได้ออกเดินทางเพื่อพลิกโฉมอุตสาหกรรมค้าปลีก การเดิมพันชีวิตของเธอเนี่ยก็ต้องบอกว่ามากเป็นพิเศษนะครับ เพราะเธอใช้เงินออมทั้งชีวิตของแม่ของเธอ ซึ่งกำลังถูกนำมาเดิมพันกับธุรกิจ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจ สำหรับใน อี พี นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เรื่องหนึ่ง เรื่องราวของ Rachel Lim นะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ย ตอนเริ่มธุรกิจเนี่ย เธอมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เผชิญกับปัญหามากมาย ทั้งค่าใช้จ่ายจำนวนมาก และการต้องตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยก่อนเวลาสมควรนะครับและเธอเองก็แทบจะไม่มีเงินนะครับในการที่จะเริ่มธุรกิจของเธอด้วยซ้ำ แถมยังมีทุนการศึกษาที่ผูกมัดกับรัฐบาลนะครับ แล้วก็เธอต้องจ่ายค่าปรับเพื่อหยุดเรียน และก็หันมาเริ่มต้นธุรกิจและไล่ตามความฝันของเธอ เพราะฉะนั้นเธอจึงไปหาแม่ของเธอนะครับ เพื่อทำการขอเงินกู้เงินมาเพื่อมาสร้างธุรกิจที่เธอคิดว่ามันน่าจะ work นะครับ แม่ของลิมเองเนี่ยต้องทำงานสองงานนะครับ เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวหลังจากเกิดวิกฤตการเงินในเอเชียนะครับ วิกฤตต้มยำกุ้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งทำให้ธุรกิจการเดินเรือของพ่อของ Rachel Lim เนี่ยต้องล้มละลายนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ลิมได้กล่าวว่าเป็นแรงกดดันเพื่อให้ธุรกิจของเธอเนี่ยประสบความสำเร็จ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถล้มเหลวได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำให้แม่ของเธอเนี่ยผิดหวังได้ ลิมเองเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Love Bonito นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นหญิงที่ออกแบบมาเพื่อนักช็อปชาวเอเชียโดยเฉพาะ แบรนด์ของเธออย่าง Love Bonito ในปัจจุบันเนี่ยได้ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าของผู้หญิงทั้งจากฮ่องกงและออสเตรเลียไปจนถึงอเมริกาเลยนะครับ แต่เมื่อเธอเริ่มต้นกับพี่สาวและน้องสาว วิโอลาและเวลดาตันนะครับ การเริ่มต้นของเธอเนี่ยเริ่มด้วยการสร้างบล็อกเสื้อผ้ามือสองของพวกเขาในสิงคโปร์นะครับ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิสัยทัศน์ดังกล่าวเนี่ยดูจะห่างไกลมากนะครับ จากที่เธอประสบความสำเร็จในปัจจุบัน ตอนนั้นเนี่ยเธอและเพื่อนๆก็ยังอยู่ในโรงเรียนนะครับ แล้วก็เธอก็มองหาวิธีที่จะหาเงินพิเศษ ซึ่งแน่นอนว่าทางเลือกในตอนนั้นก็มีไม่มากนะครับ การขายเสื้อผ้าทางออนไลน์ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งในการหาเงินของเด็กในยุคนั้นทำกันนะครับ ในปี สองพันห้า เนี่ย การค้าปลีกออนไลน์เพิ่งเริ่มต้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ความต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผู้บริโภคเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว คนที่มาจากมาเลเซีย อินโดนีเซีย ฮ่องกงนะครับ ก็ได้ยินเรื่องราวของ Love Bonito เพราะว่าพวกเขาค้นหาตามบล็อกหรือเว็บไซต์ ซึ่งพวกเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงผู้คนจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยการคลิกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นเองนะครับที่ทำให้ลิมได้เปลี่ยนจากบล็อกเสื้อผ้าที่ชื่นชอบ ให้กลายมาเป็น Love Bonito เว็บไซต์แฟชั่นแบบเต็มตัว ซึ่งลิมเองเนี่ยได้มองเห็น pain point บางอย่างนะครับว่าแบรนด์ต่างประเทศจำนวนมาก ให้ความสำคัญกับผู้หญิงยุโรปและอเมริกานะครับที่มีสัดส่วนร่างกาย สีผิว ความชอบและสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกันมาก สิ่งดังกล่าวนะครับที่ทำให้จุดประกายให้กับ Rachel Lim นะครับเพื่อสร้างเว็บไซต์สายแฟชั่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อผู้หญิงเอเชียโดยเฉพาะ โดยมีขนาดที่เล็กลงและการตัดเย็บที่อ่อนโยนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงทำให้ธุรกิจเนี่ยมีรูปลักษณ์ใหม่นะครับ โดยเปลี่ยนชื่อเป็น Love Bonito ที่สื่อถึงจดหมายรักถึงลูกค้า และสร้างทีมออกแบบขึ้นมาเองนะครับภายในองค์กรเพื่อให้เหมาะกับสัดส่วนชาวเอเชียมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าอย่างแท้จริง ลิมหรือว่าพวกเขาต้องทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นในปี สองพันเก้า ซึ่งเหลือเพียงแค่ แปด เดือนของการศึกษาในระดับปริญญาตรีของลิม ลิมก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับ โดยลาออกจากมหาวิทยาลัยและให้ความสำคัญกับธุรกิจแบบเต็มตัว ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าเธอก็มุ่งโฟกัสไปที่สิ่งเดียวนะครับ นั่นก็คือธุรกิจของเธอ แม้ว่าจะต้องพึ่งพาแม่ของเธอนะครับ เพื่อขอการสนับสนุนเรื่องเงินทุน แต่ต้องบอกว่าแม่ของเธอเองก็รู้สึกกังวลนะครับ เพราะว่าการขายของออนไลน์ในตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งแม่ของเธอได้กังวลว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับ หรือรัฐบาลอาจจะมาตามหาได้ในท้ายที่สุด แต่สุดท้ายแม่ของเธอก็ตัดสินใจที่จะทำตามฝันของลิมในที่สุดนั่นเอง ในช่วงหลายปีต่อมานะครับ ลิมและผู้ร่วมก่อตั้งของเธอได้สร้างสินค้าเสื้อผ้าแฟชั่นที่ราคาไม่แพงและเข้าถึงได้สำหรับตลาดเอเชีย ซึ่งรวมถึงการสรรหาทีมนักออกแบบเพื่อดำเนินกระบวนการสร้างสรรค์เต็มรูปแบบ ตั้งแต่การวิจัยการเลือกผ้าไปจนถึงการพัฒนาและการผลิตในขั้นสุดท้าย ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ เวลดาได้ตัดสินใจออกจาก Love Bonito แต่วันนี้เนี่ยวิโอลาก็ยังคงดำรงตำแหน่งในฐานะสมาชิกของคณะกรรมการบริษัท ในขณะเดียวกันลิมได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะตัวแทนของแบรนด์ และเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการหญิงที่เติบโตขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในปี สองพันสิบหก เมื่อเธออายุ ยี่สิบแปด ปี เธอได้รับการเสนอชื่อให้เป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อของ Forbes Under สามสิบ นะครับในเอเชีย และในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ เธอได้พบกับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงของสิงคโปร์เพื่อหารือเกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพในประเทศบ้านเกิดของเธอเกลวองนะครับนักลงทุนและโค้ชสำหรับผู้ประกอบการได้กล่าวถึงลิมว่าเธอมีพลังในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการสตรีรายอื่นๆนะครับ ต้องบอกว่าลิมเองเนี่ยก็เริ่มต้นตั้งแต่ยังเด็กจริงๆนะครับ เธอไม่ได้มีการศึกษาระดับ Ivy League แบบที่คนบางประเภทมองหา และเธอมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำให้มันสำเร็จ มันเป็นลักษณะที่น่าสนใจนะครับ ในผู้ก่อตั้งหญิงมันมีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าความทะเยอทะยานของพวกเธอเอง แม้ว่ากระแสเงินสดของธุรกิจเธอเนี่ยจะเป็นบวกตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เนื่องจากการหมุนเวียนของธุรกิจค้าปลีกทำให้ได้เงินทุนมาส่วนหนึ่ง แต่โปรไฟล์ที่เติบโตก็ช่วยให้ Love Bonito เนี่ยได้รับเงินทุนจากภายนอกนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยธุรกิจได้ระดมทุนกว่า สิบ ล้านดอลลาร์จากนักลงทุนนะครับ รวมถึง กาก้าคู ดอท คอม ผู้ค้าปลีกออนไลน์ของญี่ปุ่น เพื่อช่วยในการขยายธุรกิจไปยังร้านค้าแบบออฟไลน์จริงๆนะครับ แต่ลิมได้กล่าวว่าชัยชนะที่แท้จริงได้พิสูจน์ให้แม่ของเธอเห็นแล้วว่าการเสี่ยงทำตามความฝันของเธอนั้นมันได้ผลนะครับ ซึ่งเธอก็ได้จ่ายคืนให้แม่ของเธอมากกว่าที่เธอได้ยืมมาหลายเท่านะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ แม่ของเธอก็ไม่จำเป็นต้องทำงาน สองถึงสาม อย่าง และก็ทำงานหนักและยาวนานหลายชั่วโมงและหลายวันอีกต่อไป ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจของ Rachel Lim นะครับ ที่เห็นโอกาสทางธุรกิจด้านแฟชั่นที่มี pain point ในเรื่องของการนำเข้าเสื้อผ้าจากเมืองนอก มักจะให้ความสำคัญกับผู้หญิงยุโรปหรืออเมริกานะครับ ที่มีสัดส่วนของร่างกายสีผิวความชอบ สภาพภูมิอากาศที่แตกต่างจากชาวเอเชียเป็นอย่างมาก เรื่องที่น่าสนใจอย่างก็คือการแจ้งเกิดของเธอ มาจากการสร้างบล็อกนะครับ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่น และการใช้ภาษาอังกฤษนั้นถือว่าเป็นการทลายกำแพงเรื่องภาษานะครับ ที่สามารถทำให้คนเข้าถึงได้ทั่วโลกซึ่งถือเป็นหนึ่งใน case study ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่จะริเริ่มสร้างแบรนด์แฟชั่น ที่ต้องการให้กลายเป็นบริษัท global brand แบบที่ Rachel Lim ทำได้สำเร็จนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Rachel Lim ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัติด้านธุรกิจนักธุรกิจที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story เนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับ ที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ